ต้อนรับคริสต์มาสที่สดใสพระนางช่อง 3 นิวเจน พร้อมใจส่งมอบพลังบวกให้แฟนๆสีสันบันเทิง กับ How to คิดยังไงทำอะไรเพื่อเสริมพลังบวกให้ตัวเองก่อนเริ่มต้นปีใหม่ งานนี้คู่จิ้นอยุธยาพีพีปุณปรีดี และปีเตอร์แพนทัศพล มีเทคนิคเพิ่มพลังบวกแบบรับประกันว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ
ต้องออกกำลังกายค่ะ แน่นอนร่างกายเราแข็งแรงเรามีความสุข มันทำให้เหมือนแบบร่างกายเราสดชื่น
อยากให้ทุกคนเชื่อมต่อกับตัวเองและครอบครัวเยอะมากขึ้นเพื่อจะได้แบบว่ากลับมาฮีลใจตัวเองได้มากขึ้น
กินได้เยอะครับ เจอเพื่อนๆบ้างอะไรเงี้ยครับผมมันหยุดสิ้นปีที่เราต้องอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จัดปาร์ตี้ให้เต็มที่
คริสต์มาสเมื่อไหร่ผมจะเปิด Home Alone ดูแล้วทุกครั้งเวลา ดูผมจะได้แบบดูแบบ feel good อะไรอย่างเงี้ยครับหาเวลาว่างมาพักผ่อนบ้าง เพิ่มพลังให้ตัวเองบ้างครับทุกคน
การคิดในแง่บวกค่ะ พยายามคิดในแง่บวกเข้าไว้มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่าย ๆ สบายๆค่ะ
ถ้าเราลองหันมาคิดบวกหรือว่าคิดในด้านที่พอจะเป็นไปได้ เราก็จะคิดอะไรออกมากขึ้นนะคะก็ขอให้ทุกคนไม่คริสต์มาสนะคะ
ก็คือการพักผ่อนจริง ๆ ไม่ต้องนอนหลับเสมอไป คล้ายๆกับนั่งสมาธินิดนึงอะไรเงี้ยเริ่มต้นใหม่ได้แบบสดใสค่ะ
ปล่อยวางครับ มีอะไรที่แบบเป็นพลังลบเข้ามาก็ปล่อยวาง อะไรที่มันมองข้ามได้ก็มองข้ามไปก่อน หวังว่าจะเสริมพลังบวกให้กับทุกๆคนได้